ตั้งแต่บ่าย 3หิวข้าวอยากไป
กันว่าเฮ็ดออกนี่มันปานหยัง
ไม่ เออมากินก๋วยเตี๋ยวอยู่
หมู่เจ้าไปเก็บไส
บ้านน้องเต้า
เอาเข้ามาใน
คือเป็น
ไปเก็บ
บุญธรรม
ตะโพกใหญ่แท้
อันเทพพิทักษ์ประเทศ
เอาเลยฟังให้
เอาแม่ลงแม่
พิทักษ์
ว่าแค่นี้
อันเดียวนึงแม่นี่เสียบเขาใช้ก็ได้
ประเทศพิทักษ์ก๋วยเตี๋ยวนึงมา
บ่
ใส่สองโคกสามโคกน่ะ
อืม เบิ่งแต่เพิ่นหาไล่สดเก็บเห็ดอยู่นั่นล่ะพ่อใหญ่โส
แต่เราไปเก็บเห็ด
อืม
ยังว่าถ้าเพิ่นนี่ละไปเพิ่นไปนำเพิ่นก็ได้เห็ด
เฮ็ดปวกบ่ครับไม่ออก
ปวกออกว่าซั่น
หลายกว่าเจ้าของเจ้าของบ่ได้เห็ดเราก็เห็นหมู่
นั่นละมันไผมันมันน่ะนะ
เข้าไปป่าแล้วมืดอื้อทื่ออยู่เว้นฮอดเห็ด
ตาไล่ตาฟางโลดดิเป็นยุ่งน่ะ
แม่นบ่เห็นฮอดเห็ดคันบ่เห็นดอกหนึงก็บ่พ้อหมู่มันเนี่ย
ต้องหาดอกที่หนึ่งให้เห็นก่อน
แม่นพ้อดอกหนึงมันจังเห็นหมู่มันดิ
เข้าเล่งคักหลาย ตาอันเป็นยุ่งคือใหญ่แมงมุมนี่เนาะ
อันนี้ อันนี้ล่ะเขาว่าอีหยังเกาะ
แม่นเข้าไปฝนก็ตกห้ำเปียกมอดยอด
ไปหยังเกาะเขาว่า
คนดวงดี
ดวงดีไปขี่กับพ่อเฮ็ด
คนดวงดี
แม่น
บัดนี้คน
นี่
คนดวง
หยังบัดนี้
คน
ซวยไป
อันเพิ่นลงคลิปมาเพิ่นว่าโอ้พา
ดวงบ่ดี
เก็บเห็ดก็พอขี้
พี่บ้ามาเอาเห็ดเพิ่นนะเพิ่นว่าน้องชายเพิ่น
<laughs>
บอก
เออ
พาพี่บ้า
ว่าได้จักเทื่อเดี๋ยว
พ่อลือชา
มาเก็บเห็ดว่าซั่น ว่าเจ้าของน่ะบ่ได้เห็ดว่าซั่นว่า
ลืมคอนเทนต์นี้
พากันเว้ามานำทาง
เอา
แม่
เรียบร้อยไป
ตั้งกล้องแล้วแม่
เป็นยังไง
เรียบร้อยแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่กายค่ะ
สวัสดีค่ะแม่กา
สวัสดี
ย
สวัสดีคุณแม่กายอย่าง
ค่ะ
คิด
เป็นทางการอีก
อ้าว
ถึง
ครั้งหนึ่งนะครับ
ผู้ใดคิดฮอดคิดถึงมาหามาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง
จ้ามาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
สดใสสอใสแล้วแม่กายเป็นยังไงอยู่ดีสำบายบ่จ้า
ก็ใจก็โอ้ยลางเทื่อก็ขาก็ย่างลาเป็นแจงก็ย่างแก่อ้อมเฮียนอยู่นี่ล่ะเมื่อคืนก็แก่อ้อมเฮียนอยู่นี่ล่ะ
หืม
ไปแก้มันหยังขาน่ะ
คันไป คันอยู่ซื่อๆมันมีแต่แนวเป็นเด้ใครก็
เออ
เออ
ไป
อืม
ดำนาซอยเขาก็จนว่าแล้ว
บ่
โอ้เก่งแล้วเก่งแล้ว
ไปดำนาซอยลูกจนว่าแล้วบัดนี้วันที่8ก็สิไปลงทงนี้
โอ้
ไปลกกาทงรอบ้านนี่
ป้าดเฮ็ดหน้าแล้วหลายทงแล้วตัวนี้
แสดงว่าแข็งแรงแล้ว
แล้วทงนี้บัดนี้เหลือทงนี้
จ้า ค่ะ
วันที่8จะออกไปลกกาซอยเขา
เอาคือเก่าละแม่กายสิมาขอแนวทาง
จ้า
พอใหญ่หยังก็
พอยี่แสงบ่
เออพ่อใหญ่แสงมาหาบ่ซุมื้อนี้
โอ้ยหวดปังหันเรามาให้เรียกกัน650บัดนี้ผู้เขาเจ้าตัดเด่นเขาก็ได้ผู้เขาเจ้าตัดเด่น6006เขาเจ้าได้
โอ้ตั้งแต่
เขาเจ้าพากันได้เต็มอยู่
หมดก่อน
งวดพูนงวดที่ออก 06
โอ้งวดนั่นบ่แม่ที่เขา06นั่นบ่
แม่น แม่น
เพิ่นมาเข้าฝันเพิ่นบ่
อืม
อันเพิ่นมาบอกเพิ่นมาเขียนให้สามตัว
โอ้
เรามาเขียนให้
จ้ะ
แม่น
แล้วงวดที่ผ่านมาได้แม่
งวดที่ผ่านมาก็ผิดแต้มเดียว
อ๋อ
เพิ่นให้ตัวใดจ้ะ
ผิดอันงวดที่ผ่านมาว่ามันก็จำบ่ได้เนาะแม่ก็ได้ก็ลืม
อัน
จ้ะ
อันพ่อใหญ่แสงบ่มาคือเก่าบ่
เดี๋ยวนี้ มาคือเก่าแล้วแล้วเมื่อคืนนี่ก็มา
ค่ะ
เมื่อคืนก็มา
แต่ว่ามาขี่มอเตอร์ไซค์มามอเตอร์ไซค์ห้าง
โอ
อืม้
ขี่มา มอเตอร์ไซค์มาข่อยก็ไปซ้อนท้ายกับเล่ามาไปซ้อนท้ายกับตัวนี้อันกับอันตู้แสงเป็นผู้ขับ
จ้ะ
มอเตอร์ไซค์คันของพโสเนี่ยคันที่เราไปซ่อมเนี่ยล่ะ
จ้ะ
ทะเบียนหยังแม่
อันทะเบียนมันนั่น2449ทะเบียนรถคันนั้นคันอีเขียวนั่นแม่น
2449
2449
แล้ว2449น่ะ
พ่อใหญ่แสงเป็นผู้ขับ
อันนี้มันผู้ขับบัดนี้หลงบ้านสิไปสิกลับขึ้นสิไปขึ้นไปอยู่ร้อยเอ็ดสิกลับขึ้นไปบ้านเกิด
แม่กายเป็นผู้ซ้อน ค่ะ ค่ะ
บ้านเกิดเลยไปหลงบ้าน
ค่ะ
อัน ขี่มอเตอร์ไซค์ห่างวันนั้น เออว่าซั่นทางอัน พ่อใหญ่เลี้ยงก็เลยว่า บ้างถ้ามึงไปซ่าไปเรื่อยแล้วกูสิขี่ออกก่อนมึงดอกพะนั้นแล้วเราขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้ล่ะ คันอีเขียวลอยน้อยเล่านี่ล่ะขี่ออกก่อนขี่หนีจาก
เออ
นั่นไปนั่นมาหลายพะนะจม บัดนี้ไปพ้อพี่บ้าถือมีดโต้ดวงท่าพี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถือมีดแดงวิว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 เนาะมันสิมาฟันคอเฮาบัดนี้ จับมีดได้ญาติมีดแล้วมาได้ฟาด ฟันหัวมันก่อนมันบัดเลือดแดงจึ้งครึ่งเต็มหัวมันบัด
สิได้ตัดออกเด้อคำนี่
เออไปฆ่าเขาก่อนบัดเขาสิฆ่าเจ้าของเลยไปฟันเขาก่อนเมื่อคืนนี่
จ้า
ในความฝันน่ะ
แสดงว่าสู้เขาอยู่
สู้อยู่ สู้มันอยู่
ยับเข้าไปเดิน
อ่ะรถมานะครับ
สู้อยู่ สู้บ่สู้จังไรมันก็สิฆ่าก่อนก็ต้องสู้มันก่อนตัวก่อนมันสิฆ่าเขาตัว
รถขับมือครับ
ไปฮอดเมื่อวานนี่ปอปอมาก็เมียบอกก็เลยปล่อยเรียกให้เล่าไปอัน593กับ75อันหลักแล้วมาไปนอนเมื่อคืนก็เลยมาฝันว่า ได้ฆ่าเขานั่นล่ะ
โอ
ฝันว่าได้มีดฟันหัวเขาหั่นล่ะ
้ จ้าเสี่ยงตัวใดก็ไม่ไกล
เอาเขียนเรียกกัน75กับมัน5 5 5 3 5 3 9ไปเสี่ยง ก็เลยฝันว่าได้ฆ่าเขานั่นล่ะเมื่อคืนนี่ฝันว่ามีฟันหัวเขานั่นล่ะ
อืม
ค่ะ
บ่แม่นมันถูกแล้วบ่ซั่นเลข
จักแล้วจะถือก็ถือเราก็หันเนาะว่าตีมือนี่เป็นมีดฟันเขาว่ามือเป็นหามีดเป็นเจ็ดนั่นล่ะคิดว่าน่ะ
อื ม
ก็เลยตีใส่อัน7557ก็เลยให้ปล่อยมันไปแบบนั้นเมื่อวานเนี่ยเพิ่นมาหาน่ะ
โอ
ครับ
้
อืม แต่ว่ายามมื้อแลงมื้อคืนนี่ผัดมาฝันว่าได้ขี่รถกับพ่อใหญ่
นั่นล่ะ เออเมื่อคืนก็เลยมาฝันว่าได้ขี่รถคันนี้
คันนี้ติทะเบียน
คันของพญาเนี่ยงขับอยู่นั่น2449นี่ล่ะ
ค่ะ
เลยได้ขับรถคันนี้เขียวนี่ล่ะ
เอาเสียงตัวใดก็แม่กายสิได้เขียน
มื้อนี้ไป เอาไปเสี่ยงเอาเขียนเรียกไปเสี่ยง5 5 5 5 5 3 9 593นี่ล่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ล่ะกับ75เอาไปเสี่ยงเบิ่งเมื่อคืนนี่น่ะ
ครับแม่กายตีจากความฝันบ่ครับ
ค่ะ
แม่ตอนนี้ที่จากความฝันนี่ซื่อ
อ๋อ ครับ แม่กายฝันมาจากไหนถึงมาตีแต่ตัวนี้
539
ฝันว่าเขามีดฟันหัวเขา
อ๋อครับ
เอามือน่ะมีดฟันเมียดขึ้นฟันหัว
อ๋อ
มือเป็นหา
มื้อนี้เป็นหา
เมียมือก็หา
อืมก็
เมื่อสิว่า
เลยตีเอา
560หรือว่า570จั่งซี้ก็ได้
อืม เอาตัวชั่วๆเลยบาดนี่ตัวใดก่อนแม่กาย
อืม
มาเพิ่นอันว่าเพิ่นตีไปก็ตีไปอัน75นี่ล่ะ
ที่
7557นี่ล่ะ
บัดมาขี่รถกับพ่อใหญ่แสงอั่นหมายเลขทะเบียน2449
แม่น แม่น2449เอามาขี่รถกับพ่อใหญ่แสงน่ะคันขี่กับเราน่ะ
ค่ะ
เสี่ยงตัวใดก็แม่
ให้ว่าปล่อยไปว่างั้นก็บ่หลายตัวที่น้องเบล
หือ
แม่ปล่อยเลขไปว่างั้นก็แค่เลขสองตัวหนึ่งสองคู่หนึ่ง
จ้ะ เอางวดนี้แม่คิดว่าจะให้ลงทุนตัวใดจ้ะ
บอกเพื่อนแม่ปล่อยไปว่าก็ปล่อยไปตัวนี้ละตัวบอกอยู่นี่ล่ะ
ตัวใดจ้ะ
เงิน5 7 5 5 9 5 9 3กับ395นี่ล่ะกับ7กับ75นี่ล่ะปล่อยไปเมื่อวานนี่กับปอปอก็ปล่อยไปตัวนี้ล่ะ
ให้ตัดเล่นอยู่ในนี่บ่แม่กาย
แม่นจัดเล่นอยู่ในหันฮอดก้อนก็บ่ได้ปล่อยหลายตัวเด้ฮอดก้อนก็ปล่อยแค่560นึง
539กับ 75
พระเจ้าก็ไปตัดเล่นพระเจ้าก็ได้
บ่ได้หลายโตได้เนาะแม่เนาะ
แม่นตอนที่
หลายโตมันลงทุนหลายเนาะ
อันที่ว่าเขาโอนเงินนำอปอมาให้นำเบิกทรัพย์มาให้2,000นั่นล่ะเพิ่นถือ0660
จ้ะ
ค่ะ
มี
ปล่อยไป
539กับ 75เนาะ
แม่นปล่อยเรื่อยปล่อยหลายตัวดอกฮอดได้ก็ได้ปล่อยแต่ซ้ำนี่ล่ะ
เอาไปเสี่ยงรถฝันว่า
น้อยๆแคนๆเนาะแม่เนาะ
แม่น
แฟน
ทะเบียนรถนี่ตัดเอาบ่นี่แม่กาย
ทะเบียนรถพ่อโสก็ สองตัวก็49 94นี่ล่ะสามตัวก็449
70เป็นเลขความฝันเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
แม่น
70นำบ่
70นำบ่70หรือ 75
แล้วแต่เสียวเด้แม่ฝันแม่ก็
75 ดิ
เออ 75เนาะ
นั่น 75 เด้
คุณทำแล้วมาเขียนผิด
นวา 75
เขียนเลขหาทับไปเลยเอาปากกาดำนะเขียนเลขหาทับ
มันได้มาแล้วแม่นบ่น่ะ แม่นพระเยซูบ่
เขียนเลขหาได้
บ่แม่น
ก็เดี๋ยวคาเลย
อย่าไปค้างบ่งาม
ไปหาซ่อมรถซ่อมมีแจอะไรบ่
บัดเที่ยออก70เด้บาดนี้
อ่าเรียกไปขาให้แม่เอากันล่องไว้แล้วกันแล้ว เขียนผิดพี่น้องอาจะว่ากันนะคะ FC
ซอยนี้คนก็เที่ยวดีตั่วล่ะ
ว่า 75นะคะ
นะ เที่ยวดีเที่ยวรถแถวนี่ซอยนี่
7557 3ตัว
ทะเบียนรถจ้ะแม่
539
ตัดเอาบ่แม่
ตีตัดบ่ครับเนี่ย
ทะเบียนรถบ่ตัดสองตัวก็ได้
เอาตัวใดล่ะแม่
ตัดไปนำเนี่ย 4994น่ะ
เอา 49เนาะ
มันก็บ่แน่เดะเนาะ
4994
บ่แน่แม่นบ่แม่
แม่น
ทะเบียนรถแม่มัก49 ว่าจ้ะ
แม่นบ่พื้นฮอดว่าหั้นก็ว่าสิบ่ออกมันกำลังไปออกอัน
อืม
นั่นเนาะ
จ้ะ
ว่าแม่ให้ไป4 4994มันเสียบไปออก6 4664
แม่ให้ FC ไปตัวใด
ค่ะ
งวดก่อนนั่นน่ะ
มาพี่บุญธรรมเสร็จ
นั่นล่ะให้เขาเจ้าไป
พิมพ์แล้วไป
ให้เขาเจ้าไป 4 49
แล้วเหรอครับเดี๋ยวเด้อเขียนมาที่ก่อน
เร็วๆว่ะติ
งวดก่อนนั่นเขาเจ้าไปกลับหัวลงเขาเจ้าก็ได้ 46นี่ที่แม่
FC สิได้ฝากไปซื้อ FC สิมาเห็น70
เจ้ากลับหัวลงเขาเจ้าก็ได้4664 เขาเจ้าได้
อืม
นั่น
หลายคนอยู่ห้วยบางหันก็ได้
ค่ะ
เขียนเบียนผิดอีกว่าว่า
เขียน ผิด
ใจจดจ่อไปทางใดน้อบาดนี้
แต่ว่าเคยเป็นเด้อเขียนผิด70นี่เลขออกก็โตกากบาทนี่ล่ะ
อืม
แม่น
อันนี้เว้าอีหลีเด้บ่แม่นเว้าเล่นเด้
เมื่อวานก็บอก อ่อน
อืม
แม่ใหญ่ทรัพย์กับผัวก็บอกไปเบิดก็บอกไปผิดโตหนึ่งอยู่
อืม
เขียนเอาไปเลยเด้อพะนะเขียนเอาก็เลยเอาแต่ที่เขียนไปแล้วเนาะเมื่อวานนี่แม่บอกผิด
เอออย่าไปกากบาทแกจังว่าลองไปโลด
แม่น นั่นล่ะบอกผิดเมื่อวานนี่อีกตัวหนึ่งก็
เอามาให้เราจับกระดาษโชว์
อันนี้มาแล้วเด้แม่นบ่ว่าแม่นอยู่ขี่รถค่อยๆ
ค่ะ
แม่นเลาหั้นล่ะ
ค่ะ
อืม
อ่ะบุญธรรม FC ล่อแล้วบานนี่
ใจเย็นๆเด้อ
เรากำลังพิมพ์อยู่
FC นะคะ
วันนี้บ้าน
คัดลอกลายมืออยู่
ลงปากไปเนาะไปบอกอปอไปว่า779 79อีหยังเนาะหมู่บ้านพากันเว้าแล้วหัวควนกันอยู่นี่ล่ะหมู่บ้าน
เราเลย
อ่ะแม่อ่ะถูกต้องนี่บอกครับอันเนี้ย
หัวควนกัน
แม่เบิ่งก็ดูจ้า
แม่น
อืม
โอ้
แม่นแล้ว
งามอีกแล้ว
ชัดเจน
อันใดมาล่ะแม่นบ่
งามอีกแล้ว
วันนี้เพิ่นไปแบกหมอแล่นนั่น 49บ่ฮอดบังหัน
ฮะ แม่เราแม่
บ่
แบกหมอแล่น
<laughs>
<laughs> แบกหมอแล่นเขาไปหันหัวลงเขาก็ได้เลขหมอเฉยเนาะ
โอ้เขาถือ
อืม
โอ้ยยังมาหัวควนกันหลายซั่น
เลขหมอบ่แม่ นิ่งจ้านี่ นิ่งแป๊บหนึ่งได้แม่เด้อแคปนะ
อันใดมาพอดีซั่นน่ะ
เดี๋ยวให้ FC แคปหน้าจอนิ่งๆก่อนแม่แป๊บหนึ่งนะคะ FC ตัวเลขของแม่กาย แม่กายฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุด
แม่น
ฝันว่าจะได้เกาะ
เพิ่นว่าเอามีดฟันหัวเขา
แม่ตีตัวเลขเป็นตัวใด
แม่ตีใครก็ว่า อัน557 570หรือว่า075นี่ล่ะ ใส่สามตัวน่ะสองตัวก็7007นี่ล่ะ
เนี่ย
เมื่อคืนนี่บ่นี่
คือ
สองตัวกับตัวใดอีกอ่ะ
คือกากบาทสัน 70
ไปกาเฮ็ดหยังละ705โอ้
เออ ผู้ใดไปกา
ย เขียนใหม่ซะเป็นหยังละมันบ่ตรงเด้เนาะ
เขียนเพิ่มก็ได้70เอา
เอาปากกาไอ้สีดำเขียนทับ705ใส่เลขหาละเขียนไปเลย
ฮะ 705 เลยบอกครับ
เอาทับเอา
เออ
แม่น
เห็นหมอ
เอาสามตัวเลยเนาะครับเนาะ
แล้วเมื่อวานก็บอกอปอไปผิด
มันสิออกตัวนี้พี่บุญธรรมเขียนถือแล
ศูนย์ขึ้น้นี่ศูนย์หลายศูนย์จน
ว
อืม
พ่อสิขามันกินมาแล้วเมื่อคืนน่ะ
705ตัวนั้นไปเลย
อันไหนจัน
เอาตีนยันพ่อเยนี่ที่ว่าตกเตียงเมื่อคืน
ให้ FC นั่นเอา
ยันพ่อเยเนี่ยมันคือเหยียบตกเตียง
น่ะ
ศูนย์ให้เขาหลายเนาะคืนศูนย์ให้
ศูนย์ติ
บอกมันเอามีดฟันหัวน่ะ
เอาปากกาดำ
จ้าแม่
นั่นล่ะ
ยำยำเข้มๆเลยคุณท่าน
ถือตีนอีกแล้วบ่พ่อใหญ่เนียงถือตีนแม่กายอีกแล้ว
สีดำยำ
นั่นล่ะเมื่อนั้นก็ถือมัดแล้วได้เที่ยนึงแล้ว
อืม
พ่อเยเนี่ย
สรุป
ฝัน ไหลไปเบิดคืนจนแจ้ง
โอ้สามตัวนี่เป็น705ติแม่
นั่นก็ได้แล้ว
แม่น
มันเขียนถูกแล้วพี่น้องอย่าไปกากบาทมันเถาะ
อืม
เออ
705นั่นละตัวสำคัญนะ
ฮะ
แม่ก็ยังบอกว่า 705 705
กา กาทับไปเนาะแม่เนาะ
ตัวนี้
แม่น
อืม
ทับไป
กาให้ถูก
กะทับไปเลยเอาไปเลยนะล่ะพี่น้องนี่ละ
เลยเนาะ ครับ
ตัวนี้นะจ๊ะแม่
705นำเด้อค่ะเฮากา
อันนี้เธอได้ท่านก่อน
แม่กาย
ทับไว้แล้ว
อืม
แม่กายว่าบ่ไปใส่ตัวนี้แหละเพิ่นว่า
ความฝันแม่กายเด้อพี่น้องเด้
กากบาททับไว้แล้ว
อ อืม
มาผ่านมาก็บ่ได้ปล่อยหลายตัวนี่ปล่อยแค่ไอ้เรียกสองคูณ
FC นะคะ
ซุ่มเล็กน้อยอยู่บ้านโทรมาเขาก็ถือ ให้เขากลับหัวเอาด้วยหลานเขาก็กลับเอา
งวด06นะ